สวัสดีจ้า วันนี้ฝนมาหาอีกแล้วนะจ้า มาหาเหมือนเดิม ฝนพากินคือเก่านะจ๊ะ แต่มื้อนี้ฝนได้เป็นหม้อร้อนจ้ะ เป็นสุกี้ชาบูนะ หม้อร้อนจ้ะ อันนี้ก็มีน้ำซุปสำเร็จนะจ๊ะ เป็นน้ำซุปของชาบูนะ ฝนก็ได้น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายนรสิงห์สูตรพริกกะเหรี่ยงนะจ๊ะ กวางตุ้ง สูตรพริกกะเหรี่ยงจ้ะ เผ็ดจักหน่อยหนึ่ง เผ็ดแต่อร่อยเนาะ ฝนเปิดกันนะ เพิ่งเปิดกินเลย <laughs> มื้อนี้กินคนเดียวจ้ะ คือลงหลายเลยเนาะ ขออนุญาตวางไว้ตรงนี้อ่ะ ก่อนนะจ๊ะ ลืมให้เบิ่งหมู หมูมีอะไรน่าดูเนี่ย <laughs> หมูสามชั้น หมูสามชั้นจ้ะ มีกุ้งแล้วก็ลูกชิ้นนะจ๊ะ แล้วก็วุ้นเส้น มื้อนี้กินคนเดียวจ้ะ ก็เลยแบบเครื่องบ่หลาย แล้วก็มีผักนิดนึงจ้ะ มีผัก มีเห็ดเข็มทองนะ แล้วก็ไข่ ขึ้นฉ่าย ขึ้นฉ่ายน้อยหนึ่งจ้ะ ขึ้นฉ่ายเก็บอยู่สวน แต่ว่าผักอันนี้ซื้อมานะจ๊ะ แล้วฝนขออนุญาตหม้อฮ้อนทาฝนแล้ว ฝนเอาเห็ดลงก่อนนะ ขออนุญาตจ้ะ มากินสุกี้น้ำฝน สุกี้ชาบูเนาะ เอิ้นได้สุอย่าง ได้เบิดเลย ดัดแปลง ดัดแปลง แล้วก็ขึ้นฉ่าย แต่ฝนมักความหอมเนาะ มักขึ้นฉ่าย แต่กินยำก็มัก แต่ว่าฝนของบ่เคยเอาไปกินแบบสดๆ แบบ เอาไปกินแบบคือจั่งกินมาม่าแล้วก็อันนี้ผักกับมันใส่จ้ะ บ่เคยเลย ก็สิกินได้คือกันนะจ๊ะ แต่ฝนบ่เคยกิน มีผักสลัดจ้ะ มันหาได้แค่นี้นะ <laughs> หาได้ตรงนี้ก็กินแค่นี้จ้ะ กินคนเดียว กินง่ายๆ เลย ถิ่มลงไป มีหยังก็ถิ่มลงไปจ้ะ กำลังหิวข้าวพอดีเลย วุ้นเส้นใส่ทีหลัง เอาลูกชิ้นใส่ก่อน อันนี้ลูกชิ้นของโกเด้ง ลูกชิ้นของโกเด้งจ้ะ เอาใส่ลงไปเลยเยอะๆ เดี๋ยวกุ้งใส่ทีหลังนะ กุ้งกับวุ้นเส้น อื่นน้ำลายแล้วจ้ะ อยากกินหลาย อื่นน้ำลายแล้ว หมูสามชั้นสไลด์บางๆ นี่แหละจ้ะ ซิกเนเจอร์ของฝนนะ <laughs> มักหลาย คันกินหมูกระทะหรือว่ากินสุกี้จั่งซี้ บ่มีหมูสามชั้นฝนก็กินได้จ้ะ มันก็แซ่บคือกัน แต่ว่ามันสิขาด มันขาดแบบ มันต้องมีแหมจ้ะ มันอยาก ว่าซั่นมันสิบ่แล้ว มาเด้อจ้ะ ฝนเอิ้นไปแม่ แม่ พ่อ พีเอส พีเอ็มนะจ๊ะ แล้วก็ป้าไก่ป้าใหญ่กินสุกี้นำฝน สุกี้ชาบูนะ เอิ้นสุกี้อะดีแล้วจ้ะ เพราะว่าชาบูมันต้องแบบลวกๆ ลวกๆ นะ เห็นเขาเจ้ากินชาบูแล้วก็อยาก ตามด้วยวุ้นเส้น ยกเส้นท่วมหัวคือเก่า <laughs> ตามด้วยกุ้งจ้ะ ใส่มือพร้อม ผ่าอยู่ทั้งพี่ จุ่มน้ำร้อน แล้วก็ไข่จ้ะ ไข่ต้ม ไข่ลงไปต้มจ้ะ บ่แม่นไข่ต้ม ชึบ ไข่ไหลลงไปข้างล่างละ ฝนขออนุญาตตีไข่ให้แตกกันนะ ฝนมักไข่แบบผสมกับน้ำซุป น้ำซุปนัวคักเลยจ้ะเนี่ย ฝนบอกเลย มาจ้ะ ฝนใส่หม้อเรียบร้อยแล้ว กินพร้อมกันกับฝนเลย นี่เป็นน้ำจิ้มสุกี้นะจ๊ะ พันท้ายจ้ะ สูตรพริกกะเหรี่ยง เนี่ย ฝนคนกัน ตีไข่ให้แตก เมื่อกี้ฝนใส่ลงไปไข่ฟองหนึ่งจ้ะ แต่ฝนหาไข่แดงบ่พ้อ เลยตอกลงไปอีกหนึ่งฟอง คนกันมาเนี่ย ให้น้ำซุปมันเข้มข้น มาจ้า ยกเส้นท่วมหัว อากาศดีๆนะจ๊ะ ช่วงนี้เป็นอุดร ฝนคุยกับพี่เพนนะประจำมื้อนี้ อุดรก็ตกจ้ะ ตกแบบปล่อยๆเนาะ รินๆ ให้กินก่อนจ้ะ น้ำจิ้มแซ่บจ้ะ ย่อยลง เผ็ดจักหน่อย เอาผ้าเสร็จแล้วจ้ะ เดี๋ยวจั่งไปซัก <laughs> ใส่กระดาษทิชชู่ต้องเปลือง คือเมื่อคืนฮอดลูกชายสองคนแท้เนาะบัดนี้ ชวนเพิ่นแล้วได้จ้ะ เพิ่นหังบ่มา เพิ่นคาไปเล่น สามชั้น มาเด้อจ้ะ เอิ้นอีกก่อน เบิดคำสิเว้าแล้ว แซ่บหลาย วุ้นเส้น แต่มันสิดูดน้ำซุปฝนเบิดก่อน ออกก่อนจ้ะ ปล่อยให้เย็น เบิ่งเลยจ้ะ หมูสามชั้นนะ จุ่ม เอาฝนหากุ้งก่อน เดี๋ยวกุ้งมันสิหดไปแล้ว มันบ่เค็มจ้ะ มันจิ้มได้หลายๆ ฝนลองลูกชิ้นกัน ลูกชิ้นก็แซ่บจ้ะ กูหมดแล้ว ใส่มือจ้ะ ขออนุญาต <laughs> กุ้งกะเด้งดีจ้ะ น้ำจิ้มเผ็ดจักหน่อยแซ่บแซ่บ ฝนตักมาตั้งโดนแล้วยังบ่เซาฮ้อนอยู่เลยจ้ะเนี่ย จุ่มจั่งซี้กัน วุ้นเส้นจ้ะ ตักมาต้องโดนแล้วยังบ่เซาฮ้อนอยู่เลยจ้ะ ยังร้อนเหมือนเดิม ผู้ใดว่างๆ ตอนนี้ถือถ้วยมานั่งกินนำฝนนะจ๊ะ ตักออกมาแต่โดนแล้วยังฮ้อนอยู่ ฮ้อนหลายน้ำตาคลอเบ้า <laughs> มาแล้วจ้า กินนำฝน เอิ้นอีกแล้ว เอิ้นละมันเหงา หมูสามชั้นฝน ว้าว มีสองชิ้น เดี๋ยวฝนขอกินแบบห่อผักกันนะ จะกินผักสด ที่จริงกะเขาไปต้มแล้ว มันห่อบ่ค่อยได้นะ แต่มันไปมันแบบซอยๆ อะเนาะ มันบ่คือผักกาดหอม ย้านลวกปาก <laughs> ไข่เค็มทอง พี่เพนมักคักอยู่ กุ้ง กุ้งตัวจ่อยเบิดแล้วจ้ะ มันอยู่ในน้ำโดน ฝนหยิบออกกัน หมูสามชั้น แซ่บจ้ะ เข้มข้น ฝนกินแบบชาบูนะจ๊ะน้ำเดือด เดือดกำลังดี ไม่เดือดมากเกินไป <laughs> เดือดหลายโพดฝนกะย้านฮ้อน แหมกินมาร้อนกว่าร้อนเธออะไร นี่ เอาพอเหิมๆพอนะจ๊ะนะ <laughs> มันบางแต่มันสุกง่าย บางแบบมองทะลุเลย กุ้งจะลวกเด้งๆ เอาแค่เด้งๆพอจ้ะ เอาหลุดมือ <laughs> เอาแค่เด้งๆเฮิมๆ บ่กินดิบจ้ะแต่ว่ากินเฮิมได้เยอะ <laughs> เว้าปันหมักใหม่จ้ะเนาะบัดนี้เนาะ กินสุกก็สุกไปเลยนะจ้ะดิบก็ดิบดิบไปเลยมันกินเฮิมๆอยู่ สุกแล้วจ้ะแต่มันแบบบ่ไม่สุกเกินไปประมาณนั้น เฮิมอยู่เลย <laughs> หมู่ภาคกลางที่งงนะแต่ว่าเฮิมคือหยัง ลวกแบบ พอกระเทินภาษาไทยว่าหยังเนาะ เว้าภาษาอีสานได้ สุคำนะจ๊ะแต่ว่าหั้ง แปลเป็นภาษากลางยากอยู่ บางคำศัพท์อีสานบางคำนี่มัน <laughs> ให้ได้ฝนงง งงค่ะกี่จ้ะเฮิมเฮิม ห่ามห่าม <laughs> ห้ามห้ามแล้วก็แบบ ภาษาอีสานคำว่าเฮิมเฮิมก็คือคำแปลเป็นภาษาไทยนะจ๊ะคือห่ามห่ามแต่ว่าห่าง เอามาใส่กับเนื้อนี่ มันบ่ได้นะจ๊ะภาษากลางเนาะ แต่ว่าภาษาอีสานเรามันแบบพลิกแพลงเอามาเล่นได้เนาะลวกพอเฮิมเฮิม น้ำเขียวจ้ะ บ่หวาน <laughs> น้ำหวานจืดจืด เว้าแปลกๆนะ กุ้งตัวนี้โตเก้าดึกดำบรรพ์นะ หยิบขึ้นไปหยิบเมื่อกี้นี่ฟุบพ่อพอดี กินค่ะ ฮ้อน ฝนลืมคาดผม เดี๋ยวฝนขอแปรงร่างแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ กินอิ่มแล้วจังคิดพ้อ ไปแปรงร่างมาแล้วจ้ะ คาดผม คาแต่แซ่บหลาย ลืมว่าเจ้าของบ่เคียงผมบ่หยังเลย กินแซ่บเสยจ้ะ ปกติยามกินต้องคาดผมเด้ฝนเคียง แต่หั้งบ่มักมัด ฝนรู้สึกว่ามัดแล้วหน้าเจ้าของใหญ่ <laughs> อ้าปากกว้างๆ เลยนะ ฝนสิป้อน <laughs> ป้อนอีกแล้ว ป้อนแต่บ่ได้กินจักเทื่อ ขอผักกัน คนอยากกินผัก ลูกชิ้นฝนบ่แตะเลย เดี๋ยวฝนไปก่อนนะจ๊ะ นั่งกินคนเดียวเหงา ไปหาหมู่กินก่อน <laughs> ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปจ้ะ ขอบคุณที่กดติดตามให้ฝนนะจ๊ะ ขอบคุณที่ขอเมนูสุกี้มานะ เมนูคำขอคือเก่านะจ๊ะ แต่ว่าหาหมูกระทะยังนะจ๊ะ แบบยังไม่มีเพื่อนกิน <laughs> ขอบคุณจ้ะ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายจ้ะ เดี๋ยวฝนมาหาใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ฝนไปก่อน ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ